สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเดียอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดียก็จะมา ไม่มาอยู่กับช่วงเดียเล่นแท็ก EP ที่แปดหรือเปล่าไม่แน่ใจท้ามาจากช่องกุ้งกะ จ้านะจ๊ะนี่เลย มีทั้งหมด สิบ ข้อเลย เดี๋ยวเรามาดูข้อ เดี๋ยวมาดูชื่อแท็กก่อน ชื่อแท็กก็คือแท็กสกุชชี่นะคะ ข้อที่หนึ่งสกุชชี่แท้ห้าชิ้นนะคะ แล้วเลือกมาเป็นนี่เลย มันมองไม่ค่อยเห็น หมาชวานะคะหนึ่งชิ้น บันยูดรีมของพี่สแตมนะคะ สอง ก็โปเกบีนนะคะ เป็นของเน็กอีริกนะคะ สาม ก็จะเป็น เหมือนครีมพับ หรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นของ J Dream นะคะ หนังช่องเจ็ดเหรอแม่ และ ห้านะคะ เป็น มิสคาวาอิของพี่จอมมี่นะคะ ข้อสอบสกุชชี่ไม่แท้ห้าชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็น นี่เลยนะคะ น้องหมา นี่เลย คือเราอาจจะอยู่ในมุมเดิมๆนิดนึงเพื่อนๆไม่ต้องเบื่อกันนะคะ ขวดนม คือท้ากันมาเยอะมากเลยเดี๋ยวก็เลยทำให้ ขยับก่อน สองขวดนมนะ สามหัวหมี สี่นะคะจะเป็นอันนี้ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เอิม จำชื่อไม่ได้อะ อะไรอะ คัพเค้กบิงซู มันคือคัพเค้กบิงซูจะตั้งชื่อให้เองนะคะ เพราะอันนี้มันเหมือนคัพเค้กแล้วอันนี้มันเหมือนแบบราดแบบเหมือนคล้ายๆบิงซูอะไรประมาณนั้น และที่ห้าจะเป็นนี่ จัมโบ้สตรอเบอรี่กาแล็กซี่นะคะ ไล่สีสวยมาก หอม สโลนะ ต่อไปนะคะ ข้อสอบสกุชชี่แท็กห้าชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น นี่เลย มันมีความสโลอยู่นะเพื่อนๆคอยสังเกตตรงโบนะดูหนึ่งสองสาม เห็นไหมสังเกตตรงนี้ให้ดีนะ มันจะเนี่ยเห็นไหมมันสโลนะ มันจะเป็นลายเส้นนะคะ Hello Kitty ปีสองพันสิบห้านะคะแลแล้ว นี่ แท็กชิ้นที่หนึ่งผ่านไปและแท็กชิ้นที่สองนะคะจะเป็นนี่เลย โอ้ยยายา อุ้ย กินน้ำห้องน้ำมาแน่เลยเนี่ย ตีนเปียกด้วย ดาวนี่อย่าเข้าไปดูสิ ดาวนี่ ชิ้นที่สองผ่านไปแล้วก็ชิ้นที่สามนะคะจะเป็นของ Cafe ดี เอ็น นะคะ ถ้าจะปิดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไม่ค่อยได้เก็บพัสดุแล้วนะเพื่อนๆคือพัสดุยังไม่มา โดนหลอกไหม ไม่โดนหลอกหรอกเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ แต่ไม่รู้ว่าจะส่งมาตอนไหน ชิ้นที่สี่นะคะจะเป็นโดนัทแซมมี่เดอะพาเซีย ใครจะเรียกไงก็ช่างนะคะแต่เราจะเรียกว่าแซมมี่เดอะพาเซียนะคะ ถ้าเราเรียกไม่ถูกก็ต้องขออภัยนะคะคือเราอยากเรียกแบบนี้นะคะ สีออกกาแล็กซี่ลักซี่นิดนึง แล้วชิ้นที่ห้าจะเป็นนี่เลย อันนี้แรงมากแต่มันไม่มากหรอก ปีสองพันสิบเจ็ด อืมทำไมมันไม่ค่อยมีแสง สิบเจ็ด ต่อไป ข้อสี่สกุชชี่แพ็กเกจห้าชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นนี่เลย มอนเตอร์จากฟันของ Deco May Shop นะคะแพ็กเกจให้ดูแพ็กเกจนะนี่ นะคะ แพ็กเกจสวยมากมีความแบบเหมือนบ้านนิดนึง อ่ะวางผิด ก็จะเป็นเค้กลิงของอาร์ลีดี้นะคะนี่จะเป็นแพ็กเกจ กลิ่นหอมมาก นี่เลย แล้วก็จะเป็นจีดืน ของอีริกนะคะ แพ็กเกจอันนี้ธรรมดามากเลยดูสิ แพ็กเกจแบบใส มันก็เลยดูธรรมดานะ ก็ นี่ อันนี้แพ็กเกจน่ารักนะดูดิ มีคนเต้นด้วย ไม่ใช่ของซานชิอีแลนด์นะคะ มันเป็นของซันนี่สกุชชี่นะ เพื่อนๆบอกว่ามันแบรนด์เดียวกัน แต่เดี๋ยวว่ามันน่าจะไม่ใช่แบรนด์เดียวกันนะ ไม่รู้สิ แล้วแต่คนคิดนะคะ ก็จะเป็นนี่ ข้าวโพด นี่เลย แพ็กเกจก็ไม่ไม่ไม่ได้มีความหรูหราอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ย อืม ต่อไปนะคะ ข้อที่ ห้าสกุชชี่ที่ไม่ชอบ ฮะสกุชชี่ที่ไม่ชอบห้าชิ้นนะคะ ก็ไม่มีนะคะ ข้อที่หกสกุชชี่ที่ เอ้ยห้าสกุชชี่ที่ชอบห้าชิ้น จะเป็นนี่ เราก็ชอบทุกชิ้นแหละ แต่เราจะเลือกมานะ เสียงมันไม่ค่อยมี สตรอเบอรี่นะ อันนี้ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ ชอบเพราะมันมีงา มันมีแบบเหมือนความเป็นจริงมาก อันนี้แม่ซื้อให้ชอบ แล้วมันมีความน่ารักด้วย ก็อันนี้ ไม่ค่อยได้บีบเลยนะ มันน่าจะอิจฉา ก็อันนี้ นี่ นี่ ต่อไปข้อเจ็ดสกุชชี่ที่อยากปล่อยห้าชิ้นไม่มีนะคะ คือเราไม่อยากปล่อยอะไรเลย แต่สกุชชี่ เอฟ ซี ห้าชิ้น ชิ้นแรก หนึ่ง อันนี้คืออยู่ในชิ้นเดียวกันนะ สกุชชี่ยาบ้านะคะ สอง สาม สี่ ถ้าใครอยากส่งมาเดี๋ยวเราก็จะทิ้งที่อยู่ไว้ให้ตรงนี้เลย ห้า ข้อเก้าสกุชชี่ที่ได้มาใหม่ มันก็ไม่ใช่ใหม่หรอก เนี่ย ม้า ของแม่แท้นะ สิบสกุชชี่ที่เน่าที่สุด มันก็ไม่ถึงกับที่สุดหรอก เราแค่เพ้นหน้าเองเท่านั้นเอง มันก็ไม่หมายความว่าไม่ได้เน่าไหม แต่แค่มันเนี่ยดูดีมีความแบบดำแล้วเขอะนิดนึง มันจิ๋วดีนะพกพาง่ายดี เนี่ย เห็นไหมถ้าเรามาใกล้เนี่ยมันจะมืดมากแต่ถ้าเราเอามือทำแบบนี้มันจะสว่าง แบบนี้มืดไหม แล้วมือลองแบบนี้ สว่าง ทำอะไรไม่รู้เรื่องแล้วโอเคค่ะก็อย่าลืมไปกดติดตาม channel ของน้องกุ้งกระจ้าด้วยนะจ๊ะนี่เลยโอเคค่ะก็นะคะช่วยแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ก็ท้ามันได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลือกรับนะคะ